เดี๋ยวถูกปรับยี่สิบ ไอ้กล้า มึงแนะนำสิว่า ไอ้พวกนี้ มันเป็นใครชื่ออะไรกันบ้างวะ
ผมเองชื่อว่าก้าน เป็นน้องชายของพี่กล้าครับพ่อคุณ
ข้าชื่อไวเกียรติ
อะไรนะ
ชื่อว่าสมเกียรติ
สมเกียรติ เอาเจ้า
กับผมช้อยขอรับพระคุณท่าน
ชอย โอ้โหชื่อของมึงนี่นะบ่งบอกถึงความโบราณเลย ยายของยายกูเนี่ยชื่อชอยอยู่วังน้อยเนี่ยตายไปแล้วยายชอยมึงยังชื่อชอยเหรอชอยนี่มันชื่อผู้หญิงนะเอ้าเจ้าอ่ะชื่ออะไร ฮะ
อีฉันพี่ชายค่ะ
เจ้า
ผมชื่อชาญครับพ่อ
ชื่ออะไรนะ
ชาญครับ
ชาญ
แล้วกูชื่ออะไรวะ
ไม่เคยเฝ้าเจ้าเลย
ใจ
ตกใจ
เจ้าค่ะ
เอง
พ่อกระหม่อมชื่อแผนพะยะ
อ่า
ข้าหม่อมฉันชื่อเพชรพะยะค่ะ
อ่า
ข้าพเจ้าชื่อเพิงครับพ่อ
โอ้ยมันจะแนะนำตัวนะครึ่งวันแล้วเนี่ย
ห่วยครับ
อ่า
ทนายสงกรานต์ครับ
สงกรานต์ เป็นทนายสงกรานต์
พวกมึงคงคิดสินะ คิดว่ากูเนี่ยรักเมียหลงเมีย จนลืมชาติ บ้านเกิดเมืองนอนตนเอง กูเคยตั้งสัตย์ปฏิญาณเอาไว้ กูรอกำหนดเวลา และวันนี้ก็มาถึงแล้ว ข้างขึ้นเดือนสี่ปีมะเสง กูจะ ประกาศศึก ทำสงครามกับชาวนครธม โดยมีขุนบางกลางเท่า เป็นฐานทัพใหญ่ เพราะฉะนั้น วันนี้ กูจะแสดงให้พวกมึงได้เห็น ว่ากูรักชาติแผ่นดินแค่ไหน จะลังเลือดให้ลังลัง พระบาท ขอประกาศให้ทหาร นั้นรู้เห็น คุณพาเมืองเลือดไทย ไม่ใจเย็น เอาเลือดเส้น ให้ไหลหล่นบนแผ่น ดิน มึงไม่ตกใจกลัวเลยเหรอเลือดกูไหลโจ๊กๆเนี่ย
อ้าวนี่กูบ้าตกใจคนเดียวสิเนี่ย ตกแล้วนะ
แล้วก็ตก
แสดง
มีไอ้ช้อยตกใจอยู่คนเดียวเนี่ย
แต่ตกน้อยกว่าหน่อยนะ
กูจะใช้พวกมึง เดินทางไปถึงขุนบางกลางเท่า โดยลายสื่อของกูนี้ พวกมึงต้องทำงานครั้งนี้ให้สำเร็จ ความลับนี้ ถ้าแม้ ลุล่วงไปถึงศัตรูคนใด โทษของพวกมึง ถึงตาย เอ้ย เอ้ย ปางเมื่อไอศูนย์ ขุนพาเมือง พระบาทเยือง เลือดหยด จดอัก ตอน กูจะเขียน ถึงคุณบางกลางเท้า เจ้านคร ให้ทราบความเดือดร้อนแต่ก่อน ม แผ่นดินไทย สมัยหนึ่งต้องพินาศ เสียทั้งญาติวิญญาณปู่ย่า มันฆ่าลูกหลานเลนเป็นผักปลา ปลาในน้ำข้าวในนา ป่า กระจุย ทั้งศาสนาพระเนน รับเวรด้วย ต้องทรงสวยให้ศัตรู อยู่ลุย ลุย เราควรจะฟื้นยืนลุก บุกตะลุย ถึงชีพจะดับยับยุย อย่ากลัว มัน มาเถิดมา เรากับท่าน ช่วยกันเถิด ให้ชาติไทยประเสริฐเกิดสุขสันต์ เรารวมพวกรวมเผ่า เข้าประจัน มารวมกัน ประกาศเป็นชาติ ไทย นำไป
ไปเถอะอย่าช้าเลยรีบเอาสารไปถึงพ่อขุนบางกลางเข้า
ไป